สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมวันนี้หนุ่มนาโซ่จะมาทำ อย่างวะกะหรี่ มาเฮ็ดกะหรี่ปั้บ พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตาม รอชมว่า จะทำสำเร็จไหม รอดูครับเริ่มจากขั้นแรกเราก็จะมาร่อนแป้งก่อน นี่นะฮะส่วนผสมก็จะมีแป้ง ครับเมื่อ ร่อนแป้งแล้วล่ะค่ะ ผสมส่วนผสมใส่น้ำ เกลือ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 พญคุณเด้อ เกลือเข้มเข้ม ผสมน้ำกับเกลือกับน้ำตาล แล้วก็ เอามาใส่กับแป้งที่เราร่อนออกมา ชุดนี้น่าจะทำได้ประมาณ สิบกว่าก้อน ก้อนบ่ใหญ่ดอกพี่น้องก้อนน้อยๆ ก็จะผสมน้ำกับแป้งคนๆให้เข้ากัน ครับผสมแป้งเรียบร้อยเลยได้ป่ะนี่ นี่ก็สิมาปั้นเป็นก้อนเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง จะพักแป้งไว้ นี่แหละครับคั้นแป้งนวดแป้งได้แล้วล่ะกะ เฮาก็สิเฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ แล้วก็ใช้ ถุงหรือแรปก็ได้ เอาแรปมาแรปไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เรา เอาแรปห่อหุ้มไว้แล้วเราก็สิ มาแกะแรปออก ผ่านไปครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็สิมานวดแป้งต่อ แป้งครับ เป็นที่นวดแป้ง ประมาณอย่างนี้ แล้วก็จะม้วนม้วนแป้ง เพื่อจะได้ลายออกมาสวยๆ โดยการหั่นออกมาใช้มือคลึงนิดนึง โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ดอก เบิ่งแล้ว แต่น่าจะไม่ผ่านอย. เพราะมือเราไม่ใส่ถุงมือ เฮาเฮ็ดกินเองพี่น้องบ่ได้ให้ไผกินดอกเฮ็ดกินเอง อร่อยเอง ไม่เกี่ยวกับอย. อ่าโอเค คลึงแป้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ไส้ อยากได้ไส้หลายก็ใส่หลายๆพี่น้อง เอาไส้ทะลักก็ได้ เนี่ยฮะไส้ที่เราเตรียมไว้ เป็นถั่วเหลืองเคี่ยวกับน้ำตาล
คนควร คนคิด
เป็นแต่แซ่บอยู่เลยพี่น้อง แต่มันสิแซ่บอีหลีอยู่บ่บุ ลองเบิ่งก่อนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก แล้วก็จะมาใส่ไส้ มักหลายไส้หลายพี่น้อง ไส้เต็มๆนี่ การจีบทำขนม โอ้ฝีมือดีตัวนี่กะหรี่ปั๊บแซ่บบ่แซ่บก็ต้องรอเบิ่งจักหน่อยบัดนี้ เราก็จะเอาไปทอดนะครับ เออคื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 อวะอือหืออืมสวยงาม มามืออาชีพคักๆตัวนี้ นี่ครับได้แล้วกะหรี่ปั๊บไส้หวานบัดนี้ก็สิเอาไปทอดได้บัดนี้พี่น้องถ้าเบิ่งตอนทอดเด้อบัดนี้อ่าเราก็จะเริ่มทำการทอดแล้วนะครับ เริ่มเอาลงเลยน้ำมันเราก็ร้อนพอประมาณอย่าให้ร้อนมากนะจังน้อยมันสิไหม้ก้อนสุกพี่น้อง แป้งมันสิไหม้ก้อนสุก สีสันก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ สีน่ากินมาก เอามาเลย เหลืองทอง ว้าว ที่เหลือลงต่อฮะ นี่นะครับ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเนี่ย กะหรี่ปั๊บ สูตรเชฟ ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ติดคุกติดตารางเนี่ย ติดคุกมาหลายเดือนละ สองเดือนสามเดือนละ อ่า เริ่มจะได้อีกแล้ว สีเหลืองทอง รสชาติจังไปว่ากันอีกรอบนึง ครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาขึ้นมาใส่จานสวยๆงามๆ ปึ๊บ โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมกิน เนี่ย เป็นได เป็นได เป็นตาแซ่บบ่ อืม น่าจะแซ่บอยู่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่มนาโซ่นำเด้อครับ ขอบคุณครับ